สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วกันเพราะ ชักทนไม่ไหวแล้วอ่ะก็คิดว่า คงจะแกะ กุญแจ เจ้าตัว กุญแจเซตพิเศษของชุดพิเศษตัว Spy Family เล่มแปดแล้วกันเนาะ คือคือตอนแรกผมกะว่าผมจะ เก็บไว้เป็นแบบมือหนึ่งแบบนี้แต่ว่า โอเคตอนนี้เก็บไปเก็บมาชักจะ มีสามอันแล้วอ่ะก็เลยว่าผมว่าเอา เอ่อนี่นะครับ Spy Family ปกเอ่อชุดพิเศษ เห็นไหมอ่า อ่าฉบับพิเศษนะฮะที่ว่าเป็นเล่มแปดที่ว่าถ้าคุณโชคดีก็จะจับ เอ่อได้ชุดนี้ที่ซื้อได้ด้วยในราคาหกร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ ค่าส่งอีกห้าสิบบาทมันก็จะประมาณเจ็ดร้อยอ่ะนะในนี้ก็จะมีหนังสือแล้วก็จะมีกล่องใส่พวงกุญแจ ก็ก็อย่างที่บอกตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะแกะแต่ว่า มันชัก มีมีสามอันแหละแกะได้แหละไม่เป็นไร <laughs> แกะให้เพื่อนๆดูสักอันหนึ่งบางคนอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไรยังไงก็ เนาะเอ่อปกเล่มแปดจะแกะที่ไหนดีก็ต้อง แกะบนเก้าอี้เล่มแปดนะเนาะ นะไม่ต้องห่วงผมไม่ได้ซื้อหรอกภรรภรรเมียซื้อภรรยาซื้อ <laughs> ก็เนาะแกะเล่มแปดบนเก้าอี้เล่มแปดเนาะอืม ลองดูแล้วกันครับผมก็ยังไม่เคยเห็นนะงั้นเพื่อนๆก็จะขออภัยในความรกของห้อง ก็ ผมผมเอง ก็เหมือนเพื่อนๆคือเรายังไม่หลายๆคนคือผมยังไม่เคยเห็นของจริงเลยอ่ะ ก็ก็ ดูไปพร้อมๆกันเนาะเอาละ มันจะเป็นยังไงนะข้างในเราก็อยากจะรู้เหมือนกัน มีแล้วไม่เคยเห็นก็น่าเศร้าเนาะก็ต้องดูซะหน่อย ปึ๊บ นั่นติด ปึ๊บ โอเคนะฮะในเล่มแกะออกมาก็ จะมีปก อ๋อปกกระดาษธรรมดา ปกกระดาษใหญ่ๆธรรมดานะครับแล้วก็จะมี เอ่อนี่เล่ม เล่มแปดธรรมดานะครับ เล่ม ผมว่ามันสะท้อนแสงน่าดูเลย เล่มแปดธรรมดาไม่มีอะไรแล้วก็จะมีกล่อง กล่องพวงเอ้าร่วง กล่องพวงกุญแจ หน้าตาอย่างนี้ นะครับกล่องพวงกุญแจ ให้ดูรอบๆเลย หน้าตาอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแกะกันตรงนี้แหละ แกะยังไง โอ้มันเปิดจากข้างหน้า เปิดจากข้างหน้าฟรึบฟรึบ มันหน้าตาอย่างนี้นี่เอง โอ้โอ้ น้องอัญญาครับเจ้าหมา หนึ่งอันละ ตึงเห็นนะแกะออกมาก็จะเป็น มีกล่องแยกเข้ามาอีกหนึ่งอัน อีกอันนึงก็จะเป็นอ๋อ โอเคโอเคเคยเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่มีคนเอามาแยกขาย แต่จะน่าจะเป็นของญี่ปุ่นแหละ นะ โอเคอันนั้นมันก็จะมีน้อง โอเคก็ปกก็ปก ก็เท่ากับประมาณปกสีเล่มแรก นะครับถูกไหม มีรอยมีอันมีรอยอัญญาแล้วก็ เจ้า แล้วก็ยอเจ้าหมาผมยังอ่านไม่ถึงชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> เนาะก็ นี่ก็คือของที่อยู่ข้างในข้างในตัว ชุด เล่มแปดฉบับพิเศษ นะครับก็ แกะกันให้เห็นเห็นเพราะผมก็เพิ่งเห็นพร้อมเพื่อนๆนี่แหละโอเคขอบคุณครับ